โอเคครับ ตอนนี้เรากำลัง <coughs> จะไปติดตั้งนะครับผมชุดโซล่าเซลล์ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ เป็นชุดนี้นะครับผม ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ อ่า ห้าพัน วัตต์นะครับ เป็นตัวอินเวอร์เตอร์ ยี่สิบสี่ โวลต์ ห้าพัน วัตต์แบบหม้อแปลง แล้วก็ charger นะครับ เดี๋ยวมาดูภายใน charger ตัวนี้เป็น charger หนึ่งร้อย แอมป์นะครับผม หนึ่งร้อย แอมป์ในระบบ สี่สิบแปด โวลต์สามารถรับกำลังวัตต์ของแผงได้ถึง ห้าพันห้าร้อย วัตต์นะครับผม และก็จะมี อุปกรณ์ต่างๆ ก็คือตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ ดี ซี นะครับ มาจากแผง ตัวนี้เป็นไฟ เอ ซี ที่มาจากอินเวอร์เตอร์นะครับผม ส่วน ตัวนี้ ก็คือ เอ ที เอส นะครับ พอดีที่ จันทบุรีที่ลูกค้าจะให้เราไปติดตั้งเขามีไฟฟ้าจากการไฟฟ้าอยู่แล้ว แต่อยากจะ เอาไฟโซลาร์เซลล์ไปช่วยในการลดค่าไฟแล้วก็ ช่วยในภาคการเกษตรนะครับ ก็เราก็เลยเอาตัวนี้ไปเผื่อแบตเตอรี่มันหมดไม่เพียงพอ ก็ เอ ที เอส ก็จะทำงานนะครับผม ส่วนเบรกเกอร์ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์ เอ ซี ของ ชุด ไฟจากการไฟฟ้านะครับ ที่มาต่อร่วมกัน อ่าอันนี้ก็คือเป็นภาครับภาคส่งของไฟฟ้านะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้คืออะไร คือ power relay นะครับ ก็คือ อ่า charger ตัวนี้ไม่ได้มี output ดี ซี นะครับ ซึ่งไม่สามารถตั้งต่ำตัดเต็มต่อได้ เราก็จะมีวงจรต่ำตัดเต็มต่อเอาไว้ให้นะครับ คือวงจรตัวนี้ วงจรตัวนี้จะเซ็นเซอร์แรงดันของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เราเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ สองร้อยแปดสิบ แอมป์ อ่า เราตั้งไว้ตัดที่ ยี่สิบสาม นะครับ ยี่สิบสาม โวลต์ อ่า ตั้งตัดไว้ที่ ยี่สิบสาม โวลต์ แล้วก็เต็มอยู่ที่ ยี่สิบห้า โวลต์ ให้เขาเปิดการทำงานอีกทีนึง โดยเจ้าวงจรตัวนี้ก็จะไป สั่งงานให้ power relay นะครับผม ซึ่งรับกำลัง ได้ถึง สองร้อย แอมป์ รับกระแสได้ถึง สองร้อย แอมป์นะครับ power relay ตัวนี้ เพราะฉะนั้น คงทนแข็งแรงแน่นอน ถ้าเกิดเราใช้ไฟไม่เกิน สองร้อย แอมป์นะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นชุด ป้องกันการใช้แบตเกิน หรือโดนใช้จน บี เอ็ม เอส ตัด อ่า อย่างนี้ดีกว่า ก็คือตัวนี้ก็คืออย่างที่บอกก็คือป้องกันไม่ให้ บี เอ็ม เอส ตัดด้วยนะครับผม เรากำลังจะมา test กับเจ้ามอเตอร์นะครับผม มอเตอร์ตัวนี้ โอ้เดี๋ยวแป๊บนึง ไหนนะ มอเตอร์ เอ่อสามแรงนะครับผม มอเตอร์สามแรง สองพันแปดร้อยหกสิบ วัตต์ นี่นะครับ มอเตอร์ สาม เอช พี ดูนะครับ มอเตอร์สามแรง เพราะว่า ตัวนี้เราจะเอาไปใช้กับมอเตอร์ปั๊มน้ำนะครับ อ่า อันนี้เขียนไว้ สองจุดสอง กิโลวัตต์ สองจุดสอง กิโลวัตต์นะครับ ที่เขากินก็คือมอเตอร์ตัวนี้ โอเค อ่า เดี๋ยวเรามา test เลยนะครับ ตอนนี้เราเปิด ไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่า เดี๋ยวเราจะมาอธิบายอีกทีหนึ่งว่าอุปกรณ์อะไรเป็นอุปกรณ์อะไร ตอนนี้เรามา run เจ้าเครื่องนี้ซะหน่อย ขออภัยที่มา รีวิวให้ดูกลางคืนนะครับ เพราะว่าพอดี เรากำลังจะเดินทางแล้ว ไม่มีเวลาเลย อ่ะ เดินเครื่อง ดูนะครับ อึ๊บ อ่า ตอนสตาร์ทก็มีกระชากนิดนึงนะครับ ตอนนี้สตาร์ทเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือ สายนะครับ สายที่มาสายไฟ นี่ เสียบนี้ เข้านี่เลยนะครับ เข้าข้างตู้ ส่วนในสายนี้ก็คือ สายที่มาจากอินเวอร์เตอร์นะครับ อ่า อันนี้สายที่มาจากอินเวอร์เตอร์ อ่า ตอนนี้ run ละ แรงดันไฟอยู่ที่ เหลือ ยี่สิบหก ครับ เหลือ ยี่สิบหก โวลต์ อ่า เพราะว่าตัวนี้ อ่ากำลังไฟครับ กำลังวัตต์ที่กินนะครับ หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปด วัตต์ ไอ้ข้างบนนั้นไม่ ไม่ต้องไปดูนะครับ สี่สิบเก้า แอมป์นะครับผมที่ใช้งาน สี่สิบเก้า แอมป์ โอเค อ่า อันนี้ก็ให้ดูนะครับว่าเขาสามารถรันมอเตอร์ขึ้นได้ โอเค อันนี้ไฟแสดงสถานะนะครับผม ไฟแสดงสถานะ ถ้าฝั่งสีแดงคือโซล่าเซลล์ ฝั่งสีส้มคือ พี เอ อันนี้ยังไม่ได้ใช้ก็ แรงไฟแบตเตอรี่นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดห้า ขึ้น ยี่สิบ ก็คือเป็น ไฟจากแผงยังไม่มีมา เขาก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปถึงหน้างานติดตั้งแล้วเราก็จะตอกแท่งกาวลงขั้ว N เพราะว่าตอนนี้ยังมีไฟรั่วลงมาโครง เนื่องจากเรายังไม่ได้ตอกแท่งกาว อย่าลืมนะครับ เวลาเราติดตั้งหน้างานแล้วเราต้องตอกแท่งกาวลงเพื่อให้ เพื่อความปลอดภัยนะครับผม เพื่อไม่ให้ไฟเขารั่วลงโครงหรือ ลงไปแบตเตอรี่นะครับ และก็ที่สำคัญก็จะได้มีไฟขั้ว N กับขั้ว L แบบตรงๆเหมือนการไฟฟ้าด้วย อ่า โอเค นอกจาก อ่า เทสระบบกับ มอเตอร์สามแรงแล้ว เดี๋ยวเราจะไป test อีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าตู้เชื่อมนะครับ เราจะไป test ตู้เชื่อมให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ซึ่งเราถ่ายเมื่อตอนกลางวันละ
นั่นแหละ
อ่าเราตู้จะได้รู้กันไปว่า
ดูเทียม
จ้ะระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ ห้าพัน วัตต์ อินเวอร์เตอร์ ตัวนี้ไม่ได้แปลงอะไรเลย สามารถใช้กับอะไรได้บ้าง ก็ นอนๆแล้วเมื่อกี้นี้ก็คือ
เราด้วย
มอเตอร์สามแรง แล้วก็เดี๋ยวไปดู อ่าเจ้า ตู้เชื่อมกัน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับแล้ว อีกอ่าอุปกรณ์หนึ่งที่เราต้องทดสอบก่อนส่งมอบนะครับ ก็คือตู้เชื่อมนะครับผม <coughs> เพราะว่าที่นั่นเป็นบ้านสวนนะครับ เป็นบ้านสวนที่จะต้องมีการซ่อมแซมอุปกรณ์การเกษตรอยู่เรื่อยนะครับผม เราก็อยากจะให้ ชุดโซล่าเซลล์ของเราสามารถทำงานได้ครอบคลุมนะครับ เราก็ จะมาทดลองกับตู้เชื่อมดูนะครับผมว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่าครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูประสิทธิภาพการทดลองกันดีกว่าครับ ตัวนี้คือตู้เชื่อมนะครับผม ตอนนี้เราติดเครื่องแล้ว ตั้งไฟอยู่ที่ สองร้อยห้า นะครับ สายของตู้เชื่อมนะครับ นี่เสียบเข้ากับตู้นี้ ซึ่งต่อมาจากตัว อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับผม ตอนนี้อาจจะยุ่งๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ได้ไปติดตั้งที่สถานที่จริง อ่า ดูนะครับ นี่คือต่อมาจากเครื่องนะครับ นี่ เข้าตู้เชื่อมเลยนะครับ เราก็จะมาทดลองให้ดูกันว่ามันสามารถเชื่อมอุปกรณ์เพื่อที่จะซ่อมแซมอุปกรณ์การเกษตรได้หรือเปล่า ลากยาวๆ โอเคครับผมและนี่ก็คือการ test การทดสอบก่อนการส่งมอบนะครับ เราจะทำการ test การทดสอบก่อนการส่งมอบทุกครั้งนะครับผมเพื่อ เป็นการ ทดลองระบบก่อนว่าอุปกรณ์ของเรา สามารถใช้งานกับอะไรได้บ้าง แล้วก็ limit ขีดจำกัดของ อุปกรณ์ที่เราประกอบสามารถ ใช้ อะไรได้บ้าง ก็เพื่อเป็นการการันตีและการยืนยันให้กับลูกค้าได้ดูได้ชมกันนะครับว่า เวลาซื้อไปแล้วเวลาเราไปติดตั้งแล้ว ลูกค้าสามารถนำไปใช้งานอะไรได้บ้าง แล้วก็เครื่องที่ลูกค้า ให้เราไปประกอบมันสามารถรันอุปกรณ์ต่างๆที่ลูกค้าต้องการได้หรือไม่ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคำตอบของ อ่า แต่ละท่านที่ว่าให้เราไปติดตั้งแล้วก็สั่งเราประกอบนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นการเอาไปติดตั้ง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเวลาที่เราไปติดตั้งแล้วหน้าตามันจะเป็นอย่างไรนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงถ้าสนใจหรือมีคำถามอะไรก็เขียนลงมาใต้คลิปนะครับผมเรามีเวลาเราก็จะตอบช่วงนี้เป็นช่วงปลายปีครับ งานอาจจะเยอะหน่อยวุ่นหน่อยคลิปอาจจะ โพสต์ช้าหน่อยหรือ นานๆโพสต์ทีก็ต้องขออภัยนะครับเดี๋ยวหลังปีใหม่เรามาเจอกันหรือเดี๋ยวเราเสร็จงานนี้เดี๋ยวเราตัดต่อคลิปเสร็จแล้วเราก็จะมาอัปเดตให้ดูว่าเจ้าเครื่องนี้กับอินเวอร์เตอร์แบบนี้มัน พอติดตั้งแล้วติดตั้งได้แบบไหนบ้างเป็นแนวทางให้หลายๆคนนะครับผมโอเคหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ